กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผมโยจีสุดแล้วในวันนี้เราก็จะมารีวิวของตัวรถคันใหม่ล่าสุดนะครับ จะเป็นรถอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน และในณตอนนี้ก็มีกิจการในการแจกในของตัว skin นะครับ อ่าเขาเรียกว่า skin อะไรคริสต์มาสหรือเปล่า หรือว่า skin ตรุษจีนน่าจะเป็น skin ตรุษจีนมากกว่านะครับ ก็จะเป็นรถ S I S O S Starlight แล้วก็อ่า S Luna นะครับ มีทั้งหมด สาม คันนี้ ส่วนภารกิจก็คือ login เจ็ดวัน เล่นหมดธรรมดานะครับ ก็สะสมให้ครบ สี่ วันนะ วันละ สอง สนามให้เข้าเส้นชัยนะครับ แล้วก็จะทำการใช้ Nitro แปดสิบแปด ครั้งอะไรอย่างนี้ก็รับ skin ไปเลย สุ่มดูนะครับ อันนี้มันให้ไม่ให้เราเลือก อันนี้มา มันให้เราสุ่มนะว่าเราจะได้ skin แบบไหนนะครับ มีทั้งหมด สาม ถุง ตรุษจีนนะครับ ในของตัวรถใหม่ก็จะเป็นรถคันนี้นะครับ Legend of Wolf King นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปสุ่มก็ให้เราเข้าไปตรงที่ใน Lucky Box นะ อันนี้สำหรับใครที่อาจจะอ่ายังไม่รู้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็จะยังไม่รู้ว่ารถเนี่ยมันหาจากไหนสม ผู้เล่นเก่าเนี่ยเขารู้กันอยู่แล้วนะครับให้เรามาตรงที่ Gift Pack นะครับ หรือมาตรงที่ Workshop ก็ได้นะ ส่วนในของตรง Workshop นะครับ ก็จะมีตัวรถอ่า เอ อี แปดหก นะครับ มันมาให้เราสุ่มในรูปแบบคูปอง เนื่องจากตอนแรกเนี่ย เขาจะมาในรูปแบบแจกฟรีในกิจกรรมก็คือทำภารกิจก็รับไปเลยแบบฟรีๆนะ แต่ในณตอนนี้นะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่ทันช่วงกิจการในการแจกฟรีนะของ เอ อี แปดหก ก็ใช้คูปองมาทำการสุ่ม เอ อี แปดหก ถ้าตีประมาณกี่คูปองก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คูปองถึง หนึ่งแสนสามหมื่น คูปองด้วยประมาณนะครับ ก็เอาไปได้เลย ถือว่าเป็นรถครับ A สายฟรีที่ดีที่สุดในนะตอนนี้สำหรับสายฟรีนะ เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มในของตัวรถ Gift Pack ที่เราจะรีวิวในวันนี้ก็คือ Legend of Wolf King นะครับ ผมมีในของตัวตั๋วกิฟต์อยู่ที่ ห้าสิบหก แล้วก็ตั๋วลูกจอยเกมนะครับ อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ก็มาทำการสุ่มกันก่อน ส่วนเพชรก็ ห้าสิบสี่ เค นะครับ ลุยกันเลยว่าผมจะใช้หมดประมาณเท่าไหร่นะฮะ แต่เห็นเขาบอกว่าอยู่ไม่เกินที่ สี่พัน เพชรนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ลุยในรอบที่สองกันเลย สุ่มแบบรัวๆไปเลย แต่มันไม่รัว มันไม่ทันใจอะครับทุกคน เพราะงั้นเราก็ไปไปรัวๆมีค่าไหมมีค่าไหมอุ้ยได้กระทะคอรคิงแล้วพีไฟพัจีครับกระทะคอรคิงนะรู้จักไหมไม่รู้จักหรอ เดี๋ยวเอาฟาดหัวกันเลยทีเดียวนะครับ บางกระสุนได้ด้วยนะฮะ กันชนกันชนอืมเอากระทะกันชนไว้ก่อน มันมันไม่ใช่เกมยิงปืนไงสุ่มไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เรื่อยๆนะ ยังสุ่มเรื่อยๆอยู่ครับอ่ะของที่ผมสะสมมาก็ยังไม่หมดนะครับยังสุ่มได้เรื่อยๆนะฮะ มาโอ้โหหมดแล้วนะครับได้รถมาแล้วนะแต่ยังไม่ใช่ถาวรนะครับ อ่าโอเค เลือกไปเลยป่ะแล้วก็อ่ะอันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับเราก็ทำการซื้อเข้าไปนะครับครั้งที่หนึ่งนะ แล้วก็ซื้อเข้าไปครั้งที่สองนะครับสุ่มเข้าไป ได้รถครับสามสิบวันนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตซื้อกันก่อนเลยนะครับครั้งที่สามซื้อแล้วห้าครั้งนะครับสุ่มเข้าไป ได้โชดครับโอ้ย เกือบจัด ครั้งที่หกครั้งที่เจ็ด ครั้งที่แปดครับ ครั้งที่เก้าครับ โอเคครบแล้วลุย ถาวรแบ่งกลางตีเหมาตู้ตึงตึงครับ เอฟ ซี ทุกท่านเกลือจัด ยังกำลังตีเลยนะก็ถาวรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเอ่อเช็คดูว่าผมหมดทั้งหมด กี่พันเพชรกันนะครับ ว่าผมหมดเท่าไหร่ผมก็คำนวณมาแล้วนะครับตั้งแต่ของฟรีแล้วก็ของที่ผมใช้เพชรสมนะแบบรวมทั้งหมดเลยถ้าการันตีประมาณกี่พันเพชรนะครับผมก็ คิดมาแล้วอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ เพชร ด้วยประมาณนะครับ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ เพชรเลยนะในของรถ Legend of Wolf King นี่ไงถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีมากครับไม่ได้ดีเลยแหละนะเดี๋ยวเราเอาไปดู skill กันแล้วก็ไปอัพรถกันเลยดีกว่าแล้วไปทำการ test และรีวิวกันเลยนะครับ ความสวยงามนี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะสวยงาม ได้อยู่นะความสวยนี่คือมันได้นะครับแต่เรามาดู skill ของมันกันเลยดีกว่าทุบแปดครั้งที่ใช้ mini boost จะทำให้ความเร็วสูงสุดพื้นฐานบเป็นแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นระยะเวลาหกวิ skill คือแบบรับไม่ได้ครับกากเกินนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยง boost นะครับเกี่ยวกับการกด mini boost นะ skill มันถึงจะติดนะติดแน่นอนนะครับกดแปดครั้งนะเราไปทำการปรับแต่งกันเลยดีกว่าว่ารถคันนี้นะครับปรับแต่งไปทางด้านสายไหนกันบ้างอย่างแรกก็อย่าลืมอัพในของตัวชิปละกัน การปรับแต่งนะครับตัวเครื่องสายกลางนะครับส่วนล้อสายซ้ายครับผมเชื้อเพลิงซ้ายนะครับเทเบิลสายเดียว M Tank ซ้ายครับผมอีกรอบนะฮะกลางซ้ายซ้ายแล้วก็ซ้ายครับในของตัวรถ Legend of Wolf King นะครับเดี๋ยวเราไปทำการ test ความเร็วความแรงของมันกันเลยดีกว่าว่ามันจะแรงขนาดไหนเอา test ด้วยความเร็วตามปกติกันก่อนเลย อยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่ สองร้อยสามจุดห้า อุ้ยแรงนะ ซี ดับเบิลยู นะครับอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปดจุดแปด เอ่อพอได้ครับพอได้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสามจุดสอง อุ้ยโอเคอยู่พอได้ครับแรงอยู่ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อยู่ที่ สามร้อยสิบจุดเก้า อุ้ยเกิดแรงนิดเดียวแรงเลยครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสามจุดสาม อันนี้แบบสเกลติดเลยนะครับ ความเร็วสูงสุดของตัวรถที่มันทำได้นะฮะ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสามจุดสาม นะครับ อื่นก็ขอ test ก่อนว่ารถคันนี้เป็นยังไงกับการเลี้ยงบูนฮะก็มาในสนามเวทเลส ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ตาแรกกับรถใหม่ของเรานะครับ กับการเลี้ยงบูนนะ อ่า skill มาแล้วครับผม ความแรงนี่อย่างแรง ในโตคืออย่างสวยอะครับ ไอพ่นในโตคล้ายๆเหมือนอะไรนะ เออไอรถไอรถคันนั้นอะจำชื่อไม่ได้ละ โอ้ยอัตราเร่งนี่คือได้นะครับ เนี่ยอัตราเร่งคือได้เลยนะ ผมรู้สึกคือแบกฟิวจัด และรถอาจจะ อ่าเบาๆนะครับเหมือนความแรงอาจจะไม่ค่อยได้ <laughs> คือเหมือนมันเล่นง่ายนะ อืม นี่ เดี๋ยวบุดเข้ามาครับ โอ้ยโชนครับโชน มาครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เข้าไป อืด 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 ถ้ารถคันนี้นะมันมีความสามารถ กดมินิบูนแล้วได้ M Tank มาสักนิดนิดนึงนึงเนี่ยผมว่าดีเลยนะ แต่มันไม่มีไง มันมีแค่กดบูทแล้วก็เพิ่มความแรงไง มันไม่ได้ M Tank ไง มันก็เลยแบบไม่ค่อยโอเคอะนะสำหรับผม นะครับ นะ ก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เข้าไปครับ ที่หนึ่งไปเลยครับตึงจัด ต้องเอาไปลงแรงแรงอยู่ที่ Legend สี่ร้อยแปดสิบห้า แต้มลุยกันเลยว่าจะเฟี้ยวขนาดไหนกับรถใหม่ของเรา โอ้โห ตาแรกในแรงก็เจอกับทีห้าและทีหนึ่งซะแล้วอ่ะ ทีนี้รถคอมโผนี่มันจะสู้ได้ไหมครับ เนี่ย ได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะ มันอยู่ที่หลังพวงมาลัยว่าใครเป็นคนจับต่างหากเรา ก็ให้มันรู้ไป ทีห้านานตกไปแล้วตอนนี้เรากำลังงับกับทีหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ งับทีหนึ่งชนะไปแล้วเหลือทีห้านะครับ ตามเข้ามาครับเลี้ยงผลมา โอ้โหมีบูทสั้นนะครับคันนี้บูทไม่ยาวนะครับ ไล่ตามทีห้ามาครับ ไล่ตามมา อืมมีบูทสั้นมากครับ รถคันนี้ ไล่ตามทีห้ามาครับ ไล่ตามมาดูว่าเราจะตามได้ไหม อีซิวเข้ามาครับ เหมือนทีห้าจะพลาดแล้วนะครับ โอกาสทองมาแล้วนะครับ อือหือสะกิดขอบอย่างนี้ครับ ชิบหายเลยครับ โอ้โห แซงไม่ได้ครับทีห้านะฮะ แม่หนึ่งนาทีสิบห้าวิเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อย โอ้ยนิดเดียวนี่ทีห้าโดนผมตบไปแล้วนะ ก็เวอร์เกิน ในแรงตาแรกก็แพ้ไปครับ คนดังว่ะ ไหนวะ <laughs> เดี๋ยวเจอรถฟรีผม ก็มาเลยครับไอ้น้อง ลุย ต่อไปครับซูเปอร์สตาร์เข้าไป ไหนรถฟรีน้องไหนไหนไหน ไหน ไหนเดี๋ยวเจอรถเติมรถใหม่พี่เออ ไหนวะไหนวะ ไหนวะ รถใหม่พี่ทำไมอยู่ที่โหลครับ โอ้ยอ่อนให้ก่อนไง ไหนไหนรถฟรีน้องเหรอครับ ไหน เดี๋ยวเจอรถฟรีผมก็มาดิ ก็มาเด้ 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 โอ้ย โอ้โหย เรียบร้อยครับเจอรถพี่น้อง เอ อี แปดหกตึงไปซะแล้ว โอ้โหรถพี่น้องมันแรงจังวะ สมกับชื่อ เอ อี แปดหก เลยครับ เอาเรื่องอ่ะยอมก็ได้อะไปรถฟรีน้องเก่งเกิน <laughs> เดี๋ยวจะรถเติมพี่ แพ้แล้วครับโอ้ยรถกาเกินกาจริงอ่ะคันเนี้ยมาสรุปของรถ Legend of Wolf King กันเลยดีกว่า จากความรู้สึกที่ผมเล่นมานะครับคือเก็บในโตยากครับผม แล้วก็ไม่ได้บูทสั้นนะมันเกี่ยวกับการกดบูทแต่ว่าบูทมันสั้นมากครับ คือไม่มีตรงไหนดีเลยนะครับการเลี้ยวเลี้ยวไม่ค่อยได้เลยครับเลี้ยวค่อนข้างจะยากแล้วก็ในของการทำเทคนิคเออการทำเทคนิคนี่ถือว่าทำค่อนข้างจะติดได้ดีอยู่นะครับเออมีข้อดีของมันคือทำเทคนิคติดได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ แต่อย่างอื่นคือแบก ไม่ได้เลยอัตราเร่งก็ช้าครับอัตราเร่งคือ รับไม่ได้ครับผมช้ามาก skill ก็กากมากครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรถสวยดีครับรถรถสวยดีนะครับ ใน rate อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย เพชรโดยประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย หรือว่า เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ เพชรนี่แหละนะโดยประมาณนะครับในของรถ Legend of Wolf King นะครับก็เพียงแค่นี้แล้วกัน วันนี้เราก็มารีวิวรถใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อยากจะทราบว่าดีหรือไม่ดีเป็นยังไงกันบ้าง ผมก็รีวิวให้แล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆท่านใครที่อยากทราบในของตัวรถนี้ก็แชร์กันได้เลยนะครับขอบคุณครับฝากด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันครับผมบ๊ายบาย